ในระหว่างวันที่ 28 ถึงวันที่ 29 มีนาคม 2567 ที่โรงแรมเดอะโบนันซ่ารีสอร์ทโฮเทล และโรงแรมพาโคบายโบนันซ่าเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา นายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธิน อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ระดมความคิดเห็นเชิงนโยบายของกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกประจำปีพุทธศักราช 2567 พร้อมกล่าวบรรยายพิเศษ เรื่องความจำเป็นและความสำคัญในการทบทวนทิศทางการดำเนินงานของกรม โดยมีนายแพทย์ขวัญชัยวิสิฐานนท์ รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก คณะที่ปรึกษากรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ผู้บริหาร และบุคลากรกรมเข้าร่วมการประชุม ซึ่งการประชุมครั้งนี้ได้มีการนำเสนอผลการวิเคราะห์หน้าที่และอำนาจ และองค์ประกอบของชุดข้อมูลพื้นฐานที่เกี่ยวข้องของหน่วยงานในระดับกองสังกัด กรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก จากนั้นได้แบ่งการประชุมเป็นกลุ่มย่อยแบบ World Cafe เพื่อพิจารณาช่องว่างในการพัฒนาและกลยุทธ์ที่เหมาะสม เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานในอนาคตตามประเด็นข้อคำถามนำด้วยแนวคิด 3I 1D ต่อไป